สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ผมจะพามา บ้านลุงจิมมี่นะครับนี่นะครับ เป็นจุด คัดกรองนะครับ ซึ่งจะ
ร่วมด้วยช่วยกันห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
เป็นบริเวณที่ ทุกคนต้องมา ตรวจ และคัดกรองบริเวณ หน้าบ้านลุงจิมมี่นะครับ
ไล่กลับบ้านแล้วเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเลย
นี่นะครับมี
ตอนนี้ภาษาไล่ไล่บรรลุกลับบ้านแล้วนะครับเก็บกระเป๋าไปหมดแล้วนะครับ
นี่นะครับ
เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงปุ๋ยไปเรียบร้อย
นี่นะครับมีเจ้าหน้าที่มาด้วยนะครับ
ตกลงลุงไปออกรถไถหรือไปออกอะไรไหนถ้าออกรถไถเออคือ
ไม่รู้เหมือนกันครับสงสัยจะเป็นเบนซ์ครับ
โอ้
ที่หน้าพี่ไปไถนาแล้ว
โอ้ ไปหารับจ้างไถนาครับยูทูบเบอร์
นาลุงก็สามสิบไร่แล้ว
เมื่อเช้าผมก็ไปพ่นข้าวมาครับพอดีเลยครับ
นี่นะครับ นี่นะครับเป็น จุดคัดกรองนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจ เจ้าหน้าที่กำลังติด แผ่นเอกสารนะครับเพื่อ ให้ความรู้นะครับจุดคัดกรองนะครับชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจิมมี่จะ มา ทำกระจกนะครับก็เลยติดใส่โต๊ะ ลงทะเบียนชั่วคราวไปก่อนนะครับ
นี่นะครับก็เป็น จุดคัดกรองชั่วคราวนะครับ หน้าบ้านลุง นะครับหน้าบ้านลุงจิมมี่นะครับ นี่นะครับ
สวัสดียี่สิบเก้าท่านนะครับ
ครับผม นี่นะครับ ทุกคนก็
มาติดป้าย
เว้นระยะห่างกันนะครับยูทูบเบอร์ที่มา ถ่ายคลิปก็เว้นระยะห่างกันทุกท่านนะครับ นี่นะครับ เว้นระยะห่างกันนะครับ นี่นะครับไม่มีใครคิดกันเลยนะครับ เว้นระยะห่างกัน นี่นะครับ นี่นะครับ
ต้องถามผมครับ อันนั้นไม่เกี่ยวครับ เขียนนี่เพราะว่าตรงนี้ตรงนี้พื้นที่ผมครับเอาเขียนเลยครับ เขียนเลยครับ เขียนเลยครับเขียนครับ
นี่ครับก็ จุดคัดกรองหน้าบ้านลุงจิมมี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ
เราเราจะเคลียร์กันหลังไมค์นะครับ
เอาเดียวจะโดน
ใช่ยกคนเดียวแล้วประมาณ
ไม่บอกว่าอยากเขาใกล้เลย เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
และยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ก็สวม หน้ากากนะครับ มาทำคลิปกันนะครับ
ก็จะไป มหาชัยหรอ ก็จะไปเอามาฝากนั่นแหละ
ทำไมครับ
ไม่สร้างไว้
ไม่เมื่อกี้
ผมจะแอบไปผมจะเดิน
<laughs>
ผมมียางรัดปลารัด
อ่าใส่อ่า เดี๋ยวยังไม่เสร็จขั้นตอนครับแอลกอฮอล์ด้วย
ต้องตามขั้นตอน
ไม่ผมจะเอาคลิปไง ทำนานๆหน่อยนะครับอุ้ย ไปหมด
ท่วมให้หมดเลย
อันนี้หน้าหน้าที่คุณเลย
ที่เราเคยประสานงานไว้ค่ะเจ้านายที่เราจะจัดงาน
เป็นทางยังไงมาเลย รวมกันหามันคิดขึ้นบน มันยังดูตัว
มันมันมันเซ็นเซอร์ใส่ปุ๊บมันเซ็นเซอร์ปุ๊บ
เป็นนั่น
เป็นคนหัวพูดเลย
เป็นนั่นเป็นเครื่องไฟเป็นเครื่องออกน้ำใช่ไหม
กล้องตั้ง
ตายแล้วมัน
เขาไปไลฟ์กันหมด
ไหลลงก้อน
นั่นเลยเขาก็ไลฟ์กันอยู่เด้อ
มันเป็นละอองลงเลยนะน้ำมันออกน้ำเปียกหมดแล้วก็ได้
<laughs>
ก็คงจะสองชั่วโมงแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ได้อะไรเลย หนักเครื่องนะแกบอก ไม่ไรดีกว่านะขอเวลาพักพัก พักเครื่องสักอาทิตย์เนาะ โฆษณาไม่เข้านี่มันไม่ได้เงินเนี่ย
ไม่ได้เงิน
ไปไป
อันนี้คือเรื่องจริง
แต่เขาไม่บอกให้โฆษณายาวก็เลยพอได้
หลายครั้งหนึ่งได้ส่งเหรียญ
ดีไหมแบบนี้มาคัดกรองแบบนี้ดีเนาะ ใครเข้ามาก็คัดกรอง ดีนะถ้าเรารู้ใครเข้ามาในบ้านเรา ต้องมาคัดกรองก่อนดี มันก็จะได้รู้ตัวก่อน
ยังคิดถึง เอฟ ซี เหมือนเดิม
ที่ไหนก็สืบตามรู้เลย
นี่นะครับ
เออรู้เลย
เยอะนะครับ
ไหนเป็นเป็นมาจากไหน
เอาเอามันจะ
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยว
อื้อหือ
เดินถอยหลังไป
ลงจากบัลลังก์แล้วทุกอย่าง
เดินมาช้าๆมาช้าๆครับ
เว้นสามสิบเมตรครับสามสิบเมตรครับ ไปครับไปครับ
เอาแล้วครับผม
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้สามสิบเก้าจุดห้า
มาแล้วเลขไม่ต้องเขียน
ที่มีไม่งาม ไม่คือแก้วกาแฟ เอาเด็กหน่อย
ไม่ต้องครับเรายูทูบเบอร์เราอยู่ในช่องนั้นตรงนั้นเป็นตัวอัปเดตเด้อ ครับ
โอเคแล้วเราเราสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่แบบห่างๆนะ อยู่แบบห่างๆอย่าง
เขาไลฟ์
ตำบลกกตูม
เข้าเต็นท์ประจำแต่ก่อนตรงโรงเรียนที่เต็นท์พัง
เห็นเขาอยู่ตรงนั้นก็อย่าไปส่องเขา
ตอนนี้อีกฝั่งแต่ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งของฝากถนนนะคะก็เด็กๆเด็กๆมากันแล้วนะคะ
นางรำอย่างเดียว นะลุงจิมมี่ไม่เชื่อไป
ใช่มันต้องจัดให้อยู่ฝั่งฝั่งหนึ่ง ไปอยู่อย่างนั้นก็เหมือนเดิมแล้ว
เราไปหาที่ก่อน
ครับผมก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ